สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มี คลิป การประกอบชิวหน้าของแกรนฟีลาโน่ มาอีกแล้วนะครับ คือมัน ก็อย่างว่าถ้าเป็นแกรนฟีลาโน่ก็ไม่เชิงอะครับอย่างใส่ อย่างเช่นรุ่นอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่น vespa หรืออย่างแบบ ไฟตาที่มัน กลมๆนะครับผม คือรถสไตล์คลาสสิกอะไรเงี้ยก็ได้ครับ ไม่ใช่เฉพาะแกนนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัว ตรงรุ่นสำหรับแกนโดยเฉพาะที่ไม่ต้องแปลงอะไรมากนะครับ ก็ผมก็ยังไม่ได้ประกอบอะไร sample อะไรนะครับก็คือดูตาม เรียกเอกสารการประกอบเนาะแล้วก็ มีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับแล้วก็ มีที่เห็นอยู่ในจอ <laughs> ตรงนี้นะครับก็จะมีแค่นี้ ก็จะมีแค่ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ชิ้นเองนะครับ 10 ชิ้นกับตัวนี้ นะครับแล้วแหวนนี้ไม่ได้นับนะครับแต่ว่าพูดถึงว่ามันก็มีส่วนเกี่ยวข้องว่ามันจะเป็นอะไรแหวนนี้เอาไปทำอะไรเขาจะมีอยู่ในนี้นะครับผม นี่นะครับ มีที่ผมดูมันจะมี16ขั้นตอนเนาะ ดูนะครับ ขั้นตอนแรก ข้างบนสุดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ขั้นตอนอันนี้คือเสร็จนะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่า อุปกรณ์นะครับก็จะมี แนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับแป๊บ เจหกเหลี่ยมปากใต้เบอร์12 13 14นะครับ แล้วก็ ไขควงหัวใหญ่หน่อย นะครับแล้วก็ ไม้บรรทัด <laughs> เผื่อมันจะมีการวัดนะครับว่าเขาให้ระยะห่าง6เซน นะครับผม โอเคประกอบกันเลยดีกว่า แต่ว่านี่เราพอตึงมือสามารถหมุนได้เพราะว่าเราจะใส่ตัวนี้ ใส่เข้าไปนะครับ ก่อนใส่ก็ต้องเช็คตัว น็อตตัวนี้ดูก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อก สกรู6สกรู โทษทีครับไขควงแฉกเนี่ย จะเป็นตัวล็อกก้านตัวนี้นะครับ นี่ไง นี่ใส่ก่อน นี่นะครับ ใส่ตรงนี้ ก่อนที่จะใส่ต้องมาดูตรงนี้ก่อน คลายออกก่อนนะครับผม อันนี้มีเศษ ให้ตรวจสอบดู โอเคอันนี้ก็ นี่นะครับกึ่งกลาง ประมาณ แล้วก็วัดตัวนี้มาใหม่อีกทีนึง6 เซนนะครับ ถ้าไม่นี้ก็ ล็อกไว้เลย การหมุนล็อกตัวนี้คลายตัวน็อตเบอร์12ออกก่อนนะครับ คลายน็อตตัวเบอร์12ก่อนนะแล้วก็หมุนในตัวนี้เข้าไป ครับ มันก็จะล็อกแล้วครับ นะครับหมุนออกมาแล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไปอีกที นะครับ คือตัวนี้จะเป็นตัวล็อกตัวนี้เป็นตัวดันเข้าไป นะครับ อันจะหมุนได้ อันนี้คือพอประมาณนะครับเพราะว่าเราจะไปตั้งในตัวตอนที่เราใส่กระจกที่นึง พอจับ ตึงมือ ต่อไปฝั่งนู้นนะครับทำเหมือนกันเลย เห็นไหมเอ่ยก็จะอยู่ลักษณะนี้ นี่คือชิวนะครับ นี้เรามาใส่ขอบกัน นี่นะครับคือขอบตรงนี้นะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผม เราก็ไปใส่ในรถกัน นะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เสร็จแล้ว ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างตรงนี้ด้าน โอเคครับ ไปที่รถกันเลย ครับ ก็นี่นะครับได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ ทำตามที่ คู่มือบอกนะครับ ก็จะพอดีเป๊ะเลย นะครับ มันก็จะเบียดไฟ นิดนึงนะครับ จะมียางรองเพื่อมันจะคือผมลองปรับดูแล้วมันจะไม่ได้แบบเสมอกลมจนเท่ากันหมดนะครับมันก็จะมีแบบ บ้างนะครับมีแบบว่า ไม่ตรง แบบยังไงล่ะมันจะสมดุลกันเลยมันก็ไม่ใช่นะครับ มันก็จะมีบ้างนิดนึง นี่นะครับ ดูภาพโดยรวมแล้วก็สวยเนี่ยครับ รอเลย นี่นะครับมาดูโครงสร้างตรงนี้ ด้านใน นี่นะครับจุดยึด นะครับ จุดยึด นี่คือล็อกนะครับ แน่นแล้ว นี่ดูหน้ารถนะครับจะประมาณนี้นะครับ แบ็คกราวด์ข้างหลังจะโล่งๆหน่อย นะครับ ก็ เดี๋ยวตอนเช้าถ้ามีเวลาถ่ายอีกทีนึง ครับเสร็จแล้วนะครับก็เมื่อเช้าก็มา ดูแล้วก็มาแก้งานอีกทีหนึ่งนะครับจากตัวนี้นะครับทำไมต้องแก้นะครับผม ตรงนี้นะครับ มันถ้าเป็นส่วนที่ทางร้านจัดมาให้จะเป็นแหวนตัวนี้3ตัวใช่ไหมครับที่ผมดูทำในคลิปให้ดู1 2 3ตัวล่างนะครับ นี่เห็นตัวนี้บ้างไหมเดี๋ยวนี้ผมเอามาเพิ่มนะครับประมาณ2มิลนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะลองให้ขึ้นไม่ให้ตัวนี้มันโดน ตอนที่ใส่เข้าไปนะครับเฉพาะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอามาใส่ไว้ข้างบนคือเกลียวมันเหลือน้อยครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรมันก็ขันได้นะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันติด ที่เฟรมนะครับ ติดเลยนะครับแล้วก็ หาตัวนี้มาเสริมข้างล่างนะครับ ทำไมถึงเสริมข้างล่างนะครับเพราะว่าตัวนี้ถ้าเอาตัวนี้มาใส่ข้างบนเกลียวข้างบนก็จะเหลือน้อยนะครับต้องแบ่งกันเป็นเท่าๆกันคือเอาง่ายๆครับต้องหาแหวนแบบนี้ถ้าไม่มีแบบนี้นะครับก็เอาแหวนแบบนี้อีก2ตัวแล้วกันครับ เอามาวางไว้ด้านล่าง2เป็น3ตัวนะครับ แล้วก็ข้างบน2ตัวแบบนี้นะครับ แก้ไขตัวนี้ติด ยังไงก็ติดนะครับ ถ้าไม่เพิ่มนะครับ แต่เพิ่มข้างล่าง3ข้างบน2แล้วกันนะครับ หรือไม่ก็หาตัวชิมแบบนี้2มิล หาซื้อได้ตามร้านอะไรมอไซค์ทั่วไปนะครับ แล้วก็ดูในการติดตั้งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ก็จุดสำคัญอีกทีนึงก็ผมได้ทดสอบวิ่ง นิดๆนะครับ มันมีการสั่นสะเทือน ตัวนี้จะชอบหลุดนะครับ ตัวนี้ ก็ใส่กาวแล้วกันครับ กาวอะไรก็ได้ครับ กาวลาเท็กซ์หรืออะไรก็ได้ เพื่อที่จะไม่ให้เกลียวมันรูดนะครับ มันสั่นแล้วมันรูดออก นี่แค่นี้นะครับ ที่ต้อง จุดสำคัญมากตรงนี้นะครับ ตรงนี้สองเห็นไหมครับ ผมเอามา นี่ครับ คือเอามาจากส่วนที่ไม่ใช่ร้านแถมมาให้ อันนี้ไม่ติดนะครับ เหลือนิดนึง ชิดนิดนึง แต่ว่าไม่โดนนะครับ แต่โดนก็จะเป็นแค่ยางรองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ฟีเจอร์ข้างหลังอันนี้ ก็ใส่แล้วก็ดูหล่อเท่ขึ้นนะครับ <laughs> น่ารักขึ้นแล้วกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้นะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ